ที่ต่างท่านแน่นอนครับพี่น้องครับผมสำหรับค่ำคืนนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเต็มโชว์เต็มรูปแบบนะทุกคนสามทุ่มตรงโดยประมาณมาเจอกันนะครับผมงานไหลเรือไฟนครพนมนะครับผมมืออื่นอยู่ใสมืออื่นอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ ส่งกำลังใจให้พี่ๆทีมเวทีแล้วก็พี่ๆทุกๆแผนกนะครับผมที่กำลัง แข่งขันทำเวลากับเวลาอยู่ตอนนี้พี่น้อง เพิ่งได้ตั้งห้านพี่น้องเอ้ยหมอลำฮอกกับมาไก่ครับผมขอขอตรวจขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ แม่แม่บางคนมาแต่บ่ายโมงบ่ายสามนะครับผมมานั่งถามหมอลำ แต่ว่าหมอลำมาพอทันหอดพี่น้องหมอลำเขามาไก่เด้อพี่น้องมาไก่จักหน่อยนะครับผม สอดแจ้งไหมคะตีสองโดยประมาณนะครับผมเริ่มกี่ทุ่มครับว่าเบิร์ด เริ่มน่าจะสามทุ่มโดยประมาณนะครับผม น่าจะเริ่มสามทุ่มแล้วพี่น้องครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผม เจอกันในกลุ่มนะครับผมแอดพรุ่งนี้มีงานที่ไหนครับพรุ่งนี้มีที่จังหวัดหนองคายครับผม นี่พี่น้องเบิ้งลูกๆห้องกับมานั่งท่าพี่น้อง นั่งรอนะครับผมนั่งถ่าเวทีนะครับผมมาหอดพร้อมกันพี่น้องถึงคำบลูกถึงคำครับผมแม่ๆครับผมมื้อนี้เฮาเดินทางมาหอดคำจังหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทำการแสดงที่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องเดินทางไกลจักหน่อยมาหอดงานเป็นชั่วโมงแต่ว่ากับของงานบ้านใดพี่น้องครับผมเพราะว่าหาหม่องขอไปนะพี่น้องเนาะ เป็นงานใหญ่นะครับผมรถบรรทุกห้องกระไรพี่น้องรถเกือบสามสิบคันพี่น้องไม่ใช่รถคันใหญ่ๆนะครับผม ไม่แต่ซอยหน่อยพี่น้องครับผมพี่น้องห้องกระไรร้านค้ากระไรนะครับผมเทศกาลไหลเรือไฟนะครับผมงานใหญ่มากทุกคนเขางานได้ว่างหาโมงพี่น้องไว้ที่กับเขามาต่างเลยครับผมในค่ำคืนนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับผมมีคิวมาเล่นทางโคราชไหมครับเดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคิวงานทางหน้าเพจเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอติดตามคิวงานทางหน้าเพจนะครับผมนี่พี่น้องเบื้องบรรยากาศหลังหาเนาะ บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้น้องๆในเสือเขากำลังนั่งถ่ายอยู่พี่น้องนั่งกินข้าวนอนหลับพักผ่อนนะครับผมบางคนก็กำลัง จะเริ่มแต่งหน้าก็มีพี่น้องครับผมเพื่อที่จะท่านเนาะพี่น้องเนาะอันใดให้ได้ห้องเหตุก่อนพี่น้องตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่ๆทีมเวทีนะครับผมในการติดตั้งเวทีในค่ำคืนนี้ท่านแท้พี่น้องครับผมท่านการแสดงแท้แน่นอนครับพี่น้องครับผมคืนนี้เต็มรูปแบบนะครับผม อันนี้น้องพาว อันนี้พี่เพล รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเพิ่งมาถึงงานเหรอครับเบิร์ดใช่ครับผมวันนี้เพิ่งมาถึงงานนะครับผมเพราะว่า อ่า ฉากอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมพอจะเปิดฤดูกาลพี่น้องครับผมเฮายังบอเฮายังบออันนี้ปะไหนเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไกลนิดนึงนะครับผมพรุ่งนี้มีไลฟ์สดบ่อยพรุ่งนี้ไม่มีอะไรนะครับผมลำใหญ่ไปเล่นไปแล้วบอรอเดี๋ยวครับมีคิวงานจะมาเล่นพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นบ่ครับเดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะครับผมคิวงานมาเล่นทางอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดไหมคะเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมทุกๆคิวงานสถานที่ รอติดตามรายละเอียดทางหน้าเพจได้เลยนะครับผมหนองคายอำเภอใดครับสังคมครับผมขอให้ปลอดฝนเด้อแอดวันนี้ฟ้าแจ้งจางปังเด้อพี่น้อง มื่อนี้ฟ้าแจ้งจางปังเด้อพี่น้องครับผมเบิ้งพี่น้องคุณน่ะฟ้าแจ้งจางปังเลยพี่น้องพาไปรุ่นเปลี่ยนใจพี่น้องมื่อนี้ฟ้าเปิดแล้วพี่น้องหมอลำเสียงหมดอุปกรณ์การแสดงเต็มรูปแบบด้วยพี่น้องเด้อวันนี้เล่นถึงตีสองหรอคะใช่ครับผมเล่นถึงตีสองนะครับผม อันนี้อันนี้เป็นพี่น้องเข้ามานั่งถ่าพี่น้อง มานั่งรอแล้วนะครับผมมานั่งรอรอให้กำลังใจลูกๆนะครับผมมานั่งเบิง ไอายเฮาจัดหงจัดหน้านี่พี่น้อง อาอาอยู่ไหนอยู่หลังเวทีครับผมขอให้มันมันเด้อแอดขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณทุกความมาความแพงจากพี่จากน้องสุขุมสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เวทีเขากำลังตั้งขอโทษขออภัยพี่น้องนครพนมไม่หลายครับผมที่มารอแต่ช่วงบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ เขาเดินทางไกลจักหน่อยพี่น้องสี่ร้อยกิโลนะครับผมมือเช้านี้กระเตยล่าจบฮอดเกือบเจ็ดโมงผู้เด้อพี่น้อง นะครับผมเดินทางไกลจักหน่อยครับผม เดินทางไกลนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับผมงานไหลเรือไฟนครพนม กำลังตั้งห่านพี่น้องครับผมขอกำลังใจให้พี่ๆคอนไว้ด้วยนะครับผมแสดงจากโมงครับผมการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมพรุ่งนี้แสดงที่ไหนอำเภอสังคมนะครับผม ในคิวงานจะเป็นอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับผมหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากไหนพี่น้องติดตามรายละเอียดทางเพจได้พี่น้องเด้อทุกๆคิวงานสถานที่นะครับผมแม่แม่ติดตามได้ที่หน้าเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นเท่านั้นนะครับผมรายละเอียดคิวงานเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะลงให้รับชมรับรู้นะครับผมว่ามื้อนี้ไปเรียนยุทธสายแสดงสายเด้อพี่น้องครับผมส่วนมื้อแรกนี่มี live stream กลุ่มปิดด้วยบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผม สวัสดียามแรกๆสวัสดีครับผมสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับผมสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับ นี่เลยพี่น้องบรรยากาศหนางานครับพี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมพี่น้องบรรยากาศดีมากทุกคนไม่มีฝนนะครับผมมื้อนี้บ่ครึ้มบ่ครึ้มบ่ฝนบ่หยังพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่ครึ้มบ่ฝนบ่หยังเด้อพี่น้อง ฟ้าแจ้งจางปางแชร์แล้วลูกขอบพระคุณมากๆครับผม ฮะ
ถามว่ามีตังค์บ่ไหม
มี เป็นแต่เป็นเงินสดนะ ดูย้อนหลังเข้าตรงไหนคะดูย้อนหลังทักเพจนี้นะครับผมแล้วก็แจ้งแอดมินผมด้วยพี่น้องเด้อว่าอยากรับชมย้อนหลังนะครับผมอยากรับชมย้อนหลังด้วยพี่น้อง ฟอเขาด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะแยกกันนะครับผมสอด สอดแจงมาลูกทอดตีสองครับผม ไหน ทุกคนวันนี้ไม่มีฟ้าวันนี้ไม่มีฝนนะครับผมแชร์ให้ลูกส่งกำลังใจให้พี่ทีมคอนวอยสู้ๆนะคะขอบพระคุณมากๆครับผมถ้าย้อนหลังเข้าตรงไหนคะดูย้อนหลังก็ทักเพจได้เลยนะครับผมแล้วก็แจ้งเอมินว่าอยากเบิ่งไลน์ได้พี่น้องเด้อตอนนี้แม่ๆเข้ามาเข้ามาเหรอพี่น้อง มาปูสาดปูเสือเลยพี่น้อง แม่ๆเราตอนนี้เข้ามาปูสาดปูเสือแล้วนะครับผมอันนี้รถลำโพงกับหัวแต่เขามาเหรอพี่น้อง รถลำโพงก็เข้ามาแล้วนะครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วค่ะบ่าวเบิร์ดสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่นะครับผม สวัสดีคุณแม่จากทุกๆสถานที่ด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมไลฟ์สดก็บ่าวเบิร์ดนะคลินในการนั้นนี่ได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี น้องน้ำตาลจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้แม่แม่เข้ามาปูสาดปูเสื้อจองมอง จองที่จองมองนั่งแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะแอดมินบ่าวเบิร์ดกำลังใจให้เด้อสู้ๆขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจด้วยนะครับผมที่มอบให้ ลูกหลานหมอลำเสียงวงนพศกรครับสวัสดีครับ ครับผม มาสาดจังหน่อยได้แม่มื้อนี้เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เฮาอยู่อั่นสีดาโคราชมาไก่จังหน่อย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม แมนครับผมบัดที่นี่ เดินทางไกลครับผมเมื่อคืนนี่อยู่อยู่โคราชอยู่อำเภอสีดาสี่ร้อยกว่าโลครับผมแล้วก็มาฮอดงานกับเขาบ่ได้เกือบเป็นสองชั่วโมงครับผมเพราะว่าเขางานบ่ได้ ว่าค่าน้ำร้านค่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยเขาบ่ได้ รถบัสกับจอดอยู่ศาลากลางครับแมนเพราะว่าเขางานบ่ได้กันครับผม มาฮอดงานครับครับผมเตือนล่ากับสวยเมื่อเช้านี้แม่ เดินทางไกลจังหน่อยครับผม เออ เอออย่ามาสั้น ครับผม ครับขอบคุณอะไรครับครับผม ลงคิวงานบ่อยๆนะครับขอบพระคุณนะครับผมป้าพี่น้องมาจ่องแต่เว้นแต่ท่านในต่างไปที่เลย
ปูเลยแม่ยายปูเจ้าสิปูใส่ปูแม่ปูเลย
แมนครับผม พี่น้องฮ้อน มานั่งถ่าเลยพี่น้องเอาสาดเอาเสื้อมาปูเลยพี่น้องถ่ามองนั่งแหละครับผมตอนนี้
จะนั่งไงเด้จะเห็นใกล้ๆเด้
อยากเห็นใกล้ๆ
เด้จะได้จับมือเนาะ
<laughs> อยากได้จับมือสัน เอฟ ซี พ่อจ๋าลูกจ๋าสวัสดีนะครับผมไลฟ์สดตอนแรก ไลฟ์ค่ะผมไลฟ์ตอนแสดงอยู่พี่น้องแต่ไป live stream กลุ่มปิดนะครับผมแม่แม่จ๋าผู้ใดอยากรับชมรับเบิ่งผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้งานไหลเรือไฟนครพนมเด้อพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องตอนนี้ปักหมุดให้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับ รับชมการแสดงนะครับผม live stream กลุ่มปิดในค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้อง ไปเบื้องหลังหานจะเข้าก่อนพี่น้องเบื้องตอนนี้แม่แม่เขากลับมานั่งถ่ายพี่น้อง มานั่งรอแล้วนะครับ